วันนี้มากันที่งานแข่งขันเอ้ยเอ้ยอ่ะ
สวัสดีครับ สติ๊กเกอร์
Texas rig tournament นะฮะวันนี้จะมีรูปแบบในการเล่นทั้งปลารวมบุคคลปลารวมทีมในการแข่งขันวันนี้นะครับเป็นตะกั่วเม็ดเบ็ดตัวแดกตอนหยุดจานให้ผมหกตัวก่อนก็ไม่ได้
เดี๋ยวอยู่ที่รถเดี๋ยวตอนกลับได้ไหมได้ได้เดี๋ยวไปเอาให้
พี่แก่แล้วให้พี่ก่อนเถอะอีหนูเวลาอีหนูเหลือเยอะพี่แก่แล้วบอกแล้วไอ้ปอนวันนี้แม่งขอข้างแค่
ขอบคุณครับ
ไอ้ปอนนำผมนำแลกคนละหมัดเลยเอาเนี่ยโอ้ไม่ไหวดิเฮ้ยมันนำแล้วบีบซ้ายบีบขวาดูที่จะเอาอยู่วะเนี่ย
<laughs> กะให้ปิ้นออกไปเลย
หนีบหนีบ
<laughs> หนีให้ปิ้นเลยนะ
หนีบแม่งอยู่โอ้นะผมจะเป็นลมอยู่แล้วเด็กแม่งไม่อ่อนค่อยผมเลยอะนะมันเอาผมตายเลยอะนะ
โหแล้วผู้สูงอายุอยู่ที่ไหนอ่ะ
ไอปอนไอสัตว์กูเหยียบปุ๊บไอปอนแม่งนำกูไปสามแม่งเหยียบปุ๊บกูตีมาเสมอไอ้เหี้ยแม่งไปยืนข้างกูเสียโป้ไปตวง
พวกเล่นหลังอ้าหลังเจ็บหลัง
อ่ะสิงดำเว้ยตัวที่สิบสี่
วันนี้ทำบาปทำกรรมอาจารย์ดูตะคริวแดก
แต่คิวกินทั้งตัว ยกมือกันอีกอยู่งี้ตีเบ็ดกันอีกข้างนี้โอ้โหทำไงนะพี่
สวัสดีครับพวกผมนะครับปอน Twenty-Eight นะครับวันนี้มากันที่งานแข่งขันเอ้ยเอ้ยอ่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ สติ๊กเกอร์
Texas rig tournament นะครับวันนี้จะมีรูปแบบในการเล่นทั้งปลารวมบุคคล
เดี๋ยวอยู่ที่รถเดี๋ยวตอนกลับได้ไหม ได้ได้เดี๋ยวไปเอาให้ตอน
ปลารวมทีมนะครับแล้วก็พวกเป็นปลาน้ำหนักปลาอื่นๆตามกติกาของเขานะครับหลักๆก็จะเล่นเป็นปลารวมบุคคลกับปลารวมทีมนะครับวันนี้ลองดูกันว่าจะเป็นไงกับนักกีฬาร้อยกว่าคนนะครับเดี๋ยวลองดูว่าวันนี้เราจะได้ที่เท่าไหร่หรือจะมีอะไรรอดกันบ้างไหมไปติดตามชมกันได้เลยครับผมโอเคครับในการแข่งขันวันนี้นะครับเป็นตะกั่วเม็ดเบ็ดตัวแต่ว่าสามารถต่อสายหน้าเป็นสายเดียวกับสายในรอกอย่างเช่นเราใช้
มีเบอร์ไหมครับ อ๋อโอเคได้เลย อันนี้พี่เด้งหรือว่า อ๋อคมโอเคเดี๋ยว
พี อี เนี่ยเราก็ต่อสายนำด้วย พี อี เหมือนกันนะครับก็คือเขาอนุโลมเพื่อที่ลดการขาดของฟันปลาอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ต่อมาให้ดีเตรียมความพร้อมหน่อยวันนี้เริ่มต้นผมจะใช้เป็นประมาณสัก พี อี หนึ่งนะครับเดี๋ยวตอนเก็บอาจจะลดลงไปเป็น ศูนย์จุดหก เพื่อที่จะได้ทำระยะได้นะครับวันนี้เอาคัน Bone heartcore มาเช้านี้นี่เป็นคันยาวนะครับแปดฟุตหกนะครับอีกคันหนึ่งก็เป็นเจ็ดหนึ่งนะครับเอามาสองคันสอง weight นะครับเหลือเวลาสิบนาทีอย่างที่เขาว่าแล้วไม่นานเตรียมตัวพร้อมแล้วก็รอเวลาตีกันนะครับลุย
กลัวกรรมการเห็นไหมเห็นไหมปอนเห็นปะเห็นไหม จิบแล้วมันมันมัน
ไปเลยอ่ะ
ครับ ทางขวาจะเป็นฝั่งน้ำลึกนะครับ จากกองบริการครับ ฝั่งซ้ายจะตื้นนะครับ
เรียบร้อยตัวแรกเลย
นาทีทองยี่สิบรางวัลนะครับ
จะได้เอาบอล
บวกเลยดีครับ
ฝั่งขวามีขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับเห็นมันขึ้นมาแล้ว
ไม่มีคนได้หมด มีแค่ขย่งไม่ต้องออกแรงจากฝั่ง
นี่ไงเงียบ
ปลาเล็ก ชัดเลยนะ
เออมันซ้ำเลยวัดไม่ติดที่แรก โทษนะพี่ ไป
โอเค สองแปดครับ
ครับ
อันนี้เรียบร้อยครับแจ้งแล้วครับศูนย์แปดศูนย์เจ็ด
มารวมครับ
ของพี่เขายังไม่ได้แจ้งเลยน่ะ
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อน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 
ปลารวมนะครับ
ปลารวม
ศูนย์แปดสองสี่เหยื่อลิฟลอยไหมครับ
ไม่ครับ
เรียบร้อยครับ
แดกตอนหยุดจาน
ฮะ
แดกตอนหยุด
ตามเล็ก
แล้วแล้ว
ก็ นี่ปลาปอนตรงนี้
เหมือนจะ โอ้ยปลาใหญ่
นี่นี่วิ่งกูดิรีบเอาอย่างนี้
นี่ยาวกว่านี่ยาวกว่า
เอาอย่างนี้
อ่า
อย่ายกนะ ลากมัน
ลากถอยมาใช่ไหม
โอ้ยปอนนี่ที่ใหญ่จริงอยู่นี้โลกว่า
ปลารวมนะไอ้ปลาใหญ่เนาะ
มึงต้องวัดแล้วนะหนึ่งในสามมึงติดแน่
จุ่มไว้
ถูกไหมแล้วดึงดึงถอยหลังกลับมาใช่ไหม
จุ่มไว้ อ่าเดี๋ยวพี่ดึงเอาเอง
มึงจ้วงดีไอ้ลิฟ
จ้วงเลย ใหญ่จริงเปล่าพี่โอมไม่ใหญ่เท่าไหร่
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ไม่ไม่สู้หรอกเนาะ
โลนึง
ศูนย์แปดสามเจ็ด
ฝั่งเนี้ยมากสุดแค่เจ็ดเองนะ
ไม่สู้ปลารวมดีกว่า
ฮะ
ปลารวมดีกว่าอาจารย์
เวลาศูนย์แปดสามเจ็ดปลารวม
เดี๋ยวมันก็มีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวไซส์โลกว่ามันก็ขึ้น วัดที่แรกคิดว่าปลาเล็ก ฝูกไม่ดิ้นเลย
ตึ้งเลยอะ
ไม่ดิ้นเลยแต่กัดรู้เรื่อง
วัดเข้าไปแข็งปักเลยนะ
พักเดียวคุดเฉย
กูชอบรีบลอยตรงนี้ อย่างจริงน้องบอล
ผมเติมตะกั่วมาประมาณห้าซองคละไซส์ห้าซองหกซอง
บอลโทษบอลโทษ
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว
สุ่มไปอย่างที่รบกวนหน่อยไหม
โอ้ยหาลูกหมีไม่เจอแล้ว จานรอๆกันหน่อยนะไปพร้อมๆกันนะ
ฮะ
<laughs> อย่าหนีกันเยอะนะ
งานนี้ที่ตั้งใจมาก ที่แชมป์มันบอกว่างานที่
ช้อนนี่ฝาช้อนนี่ฝาเอาตัวเอาตัวเอาก็ให้มันควงมาก่อนดิ
มันจะได้งงไง
มันจะได้งงเนี่ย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 เดี๋ยวแม่งตั้งตัวได้เนี่ย
มันจะได้งงไง
เออมันจะได้ตั้งตัวได้เออทำงานเป็นทีมขอบคุณครับ
ปลารวม
ทานรวมครับ
ดึงดึงดึง ดึงให้พี่หน่อยไม่ดึงไว้หน่อย แล้วนะปอน
ขอบคุณครับ สัญญาเราจะอยู่ด้วยกัน
หนีบอล
หนีทำไม ตัวเมื่อไหร่ห้าแล้ว ตามไม่ทันแล้วเว้ย
โอ้ ตูดหมา
เบียดหน่อยนะ
อีกตั้งกี่ชั่วโมง
เบียดหน่อยนะเบียดด้วย จานเดี๋ยวมอมก่อนดีกว่าเลี้ยงป๋องหนึ่ง <laughs>
ใช้ได้เข้าที่เข้าทาง
ไอ้เอาตั้งแต่หัววันเลย จานเดี๋ยวผมมอมก่อนเลยดีกว่า เบรกหนักไม่ได้ลิฟ โอเคขอบคุณครับจาน
ศูนย์เก้าศูนย์สี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเสียเวลา
ครับ
เปลี่ยนสี
เออ
เปลี่ยนสีแล้วเว้ย
สู้ให้สุดใจ ไปให้สุดซอย ให้ผมหกตัวก่อนก็ไม่ได้
พี่แก่แล้วให้พี่ก่อนเถอะอีหนู เวลาอีหนูเหลือเยอะพี่แก่แล้ว ก็พี่แม่งเว้าผิดทางจัด กูก็ บอกแล้วไอ้ปอนวันนี้แม่งขอข้างแค่
ขอบคุณครับ
ไอ้ปอนนำผมนำ แลกคนละหมัดเลยเอาเนี่ย
แต่ไอ้ไม้ที่โดนอ่ะ ตีเฉียดผักบุ้งอะโดน
ไม่ไหวดิเฮ้ยมันนำแล้ว โยนช้อนปลายน้องตรง
ขอบคุณครับ
หมัดต่อหมัดเลยนะ
ไปแล้วไม่อยู่แล้วกระชังตรงเนี้ย
เกกาเกกา
เกะกะแล้ว
ศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่ง
ประเภทปลารวมนักกีฬาหมายเลขหนึ่ง
นะครับ
บีบซ้ายบีบขวาดูที่จะเอาอยู่วะเนี่ย
กะให้ปิ้นออกไปเลย
หนีบหนีบ
หนีให้ปิ้นเลยนะ
หนีบแม่งอยู่เงี้ย
ลอยแม่งขมิบเลยจัด
หนีบแม่งอยู่เงี้ยดูดิว่าจะออกไปไหน
โอ้ยตายเลย
หนีบให้แม่งติดอยู่เงี้ย
ตอนนี้คนแก่แกล้งผมแล้ว ยิงไกลมากครับ เรียกทำไม อาจารย์เรียกทำไม ผมมาหาแล้วเนี่ย <laughs> ครับ
ศูนย์เก้าสองสี่
ครับ เฮ้ยเดินผ่านกันไม่ได้เลยโอ้โห
อาสมิงหน่อย
สวิงสวิง
เก็บเลยโยงไม่ต้องกระดก
โอ้โหลงไปแดกเลยเอี ลงไปแดกเลยวิ่งก่อน โทษนะพี่นะขอโทษทีนะครับ ลากไม่ข้ามผักบุ้งแน่ตัวเนี้ย
ดีแล้วพี่เดินตะแกรงออกอ่ะ
โอ้โห
แม่งโหด้วย
ลงไปกินเลยนึกว่าปลานิล <laughs> โอ้โหพี่โยไม่รอแล้ว
ตรงนี้เขาเงียบกัน
ศูนย์เก้าสองหก
ขอบคุณครับ สายตัวนะพี่นะโทษทีนะครับ
เดี๋ยวบอล
ครับผมได้ได้ได้เลย
วิ่งไปนี่เลยนะ
ทำไมมันสะบัดหน้าอ๋อใช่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 
กินไกลมาก
ไกลมากครับ ไกลจริง
ศูนย์เก้าสามแปด
ครับผม
ว่า เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
นั่นไง
ไง
สับเอาสับเอาเลย
สับเอาสับเอาสับเอา
ทำอะไรวะเนี่ย
<laughs> อย่าดิ้นเยอะไอ้หนูขึ้นมาดีๆขึ้นมาดีๆขึ้นมาดีๆ หนีจานก่อนจานเดี๋ยวเขาเทอร์โบ
ศูนย์เก้าสี่สี่ นักกีฬาหมายเลขยี่สิบแปดครับ
ขอบคุณครับ
เวลา
โทษนะครับ คุณอะ กินอยู่นู่นอะ ไกลเกิน แต่ก็ตีถึง กัดเบาด้วยพี่ กัดเบาด้วย
มันจะกินเบาๆใช่ไหมมันกินแล้วมันกัดแรงนะ
ใช่
โอ้กุ้งเต็มท้องว่ะ
ใช่ดูท้องแต่ละตัว อิ่มหนำสำราญ ครับ ทุกตัวนะหนูนะ รอดนะถ้ารอดเดี๋ยวพาไปอยู่คลองหมดเลย
มันเอาไปแดกอีกแล้ว
ครับ
โอ้นะ ผมจะเป็นลมอยู่แล้วเด็กแม่งไม่อ่อนค่อยผมเลยอะนะมันเอาผมตายเลยอะนะ
โอ้แล้วผู้สูงอายุอยู่ที่ไหนอ่ะ
ไอปอนไอสัตว์กูเหยียบปุ๊บไอปอนแม่งนำกูไปสามแม่งเหยียบปุ๊บกูตีมาเสมอไอ้เหี้ยแม่งไปยืนข้างกูเสียโป้ไปตวง
ไปอยู่หัวบ่อแป๊บเดียวเอง
ก็มึงกันอยู่สองคนเนี่ย
อยู่หัวบ่อแป๊บเดียวเอง พวกเล่นหลังอ้าหลังเจ็บหลัง
ไม่เอานะปอน
เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นน้ำหน่อยเว้ย
งับผักบุ้ง
ไม่เอานะปอน
ไม่เอางับผักบุ้งนะ
โอ้สองคนเนี่ย
อ่ะคิงดำเว้ย ตัวที่สิบสี่
วันเท่าไหร่ละ
เท่ากันครับตอนนี้
คิงดำแล้วนะ
โอ้แน่นอนวะ
ไป
กินกันไม่ลงจริงทุกสนามเลยสองคนเนี่ย
เท่ากันพี่ กินน้ำกินท่าบ้างก็ได้นะอาจารย์เป็นลมเป็นแรง
โอ้ลูกศิษย์
<laughs>
ลูกศิษย์ ลูกศิษย์มาไม่พักเลยลูกศิษย์
เอาเราพักคู่ปะล่ะ
ไม่ไม่
อ่าเห็นป่ะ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 
กูเว้ยเดี๋ยวเจอตาอยู่เอาไปแดกไอ้สัส
ไม่ได้หรอกเบรกไม่ได้หรอกเบรกทีเดียวเลย
เฮ้ย งานนี้ถ้ามึงได้ไปกับสมศักดิ์ศรีมึงนะปอนกูบอกให้
แอบแอ
ทีด้วยถวายปวดหลังนี่มิติใหม่ของการไล่ปลารวม
ไอ้ยา นาทีจอหมดยังอ่ะหมดแล้วเหรอ
ยัง
อ้าว
เหลือหนึ่งหรือเปล่า สิบเอ็ดสองแปด นาทีทอง
ไม่เอาอ่ะใจเรามันปลาปลารวมอ่ะพี่ เออ
เผลอๆริบรอยกูที่หนึ่งด้วย
เออ โอ้จะเหลือแล้วนะ
ริบรอยผมหกตัว
โอเคครับตอนนี้พักเที่ยงนะครับสองคนบี้กันอยู่ตอนนี้พี่โอมนำอยู่หนึ่งตัว
ของปออะไรสิบสี่
สิบสี่
พี่อมสิบห้า
อ่าแต่ว่าถ้าผมจะชนะพี่โอมผมต้องชนะอีกสองตัว
ใช่
มันต้องข้ามไปอีกหนึ่งตอนนี้ปลารวมก็บี้กันมันมากนะครับโอเคครับตอนนี้พักเที่ยงเดี๋ยวไปกินข้าวนะครับสรุปสกอร์กันรับของรางวัลนาทีทองแล้วก็เดี๋ยวรอบบ่ายลุยกันต่อครับผม รอบบ่ายใกล้จะเริ่มแล้วนะครับเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีแล้วเตรียมตัวให้พร้อมนะครับกินข้าวอิ่มแล้วพร้อมลุยต่อ
ตอนนี้นักกีฬาอย่าเพิ่งอย่าเราอยู่ลงน้ำนะครับ พร้อมนะครับนักกีฬาพร้อมนะครับ ฟังสัญญาณครับ เริ่มการแข่งขันครับยี่สิบตัวแรกนะครับมีนาทีทองนะครับ ใครรู้ตัวไม่ไหวอย่าฝืนนะครับอย่าฝืนเพราะแดดค่อนข้างแรงนะครับ
ใจเย็นๆสิอย่ากดดันสิ ยังต้องส่งอีกสองตัวดิ ขอบคุณครับอุ้ยนาทีทอง ใส่ซะแล้ว เฮ้
เอาเบ็ดขึ้นมาเลยนะครับหมดเวลาการแข่งขันนะครับ สำหรับที่ใครยื้ออยู่ก็เอาขึ้นมาได้นะครับแต่ไม่นับให้นะครับไม่นับให้นะครับ
เย้ วู้เว้ยช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อย ช่วยพี่ผมก่อนช่วยพี่ผมก่อน โอ้เอาเก็บเก็บให้เก็บให้เก็บให้โอ้
ทำบาปพี่เขาน่า จะยัดตัวตายเลย
สุดยอดแหม
เกือบแล้วน้องปอนได้อีกตัวหนึ่งมันหล่อเลย
หลุดสองตัว
หลุดไปสองตัวข้ามไปหลุดไปสองตัวเหมือนกัน
เหมือน ตัวเหมือนกัน
วันนี้ทำบาปทำกรรมอาจารย์ สู้ตะคริวแดก
แต่คิวกินทั้งตัว ยกมือกันอีกอยู่งี้ตีเบ็ดกันอีกข้างนี้โอ้โห
ทำไงนะพี่
จริงๆมันจะเป็นตรงนี้แต่เนี่ยมันขึ้นนี่มันขึ้นข้าง
คือรถแชมป์ได้ไหมลากไหม
ฮะ เดี๋ยว
โอเคครับวันนี้ผมจบสกอร์ไปที่สิบห้าเท่าสิบห้า
สิบห้า
แต่ว่าแพ้เวลาเพราะว่าพี่โอมขึ้นก่อนนะ
ขึ้นก่อน
รอบบ่ายผมหลุดไปสอง
หลุดสองเหมือนกันหลุดหนึ่งขาดหนึ่ง้
โอ ถ้าได้ขึ้นมายังไงก็
ก็มันอ่ะบี้กันอีกแล้วอ่ะ
เออ เดี๋ยวรอไปดูเรื่องรางวัลกันนะครับ
รองเท้ารัดไหม
ขนาดเป็น
รองเท้ารัดไหม
ไม่
นะครับสรุปว่า
รักษาแชมป์ไม่ได้
ไอ้ยา
ที่หนึ่งปลารวมบุคคลที่หนึ่งรวมทีมสามคน
โอ้โห
แล้วก็น่าจะที่หนึ่งประเภทเหยื่อริบลอยด้วย
โอ้โหคนเดียวฟาดสามเลยนะ
ท่วม
วันนี้ผมตามไม่ทันผมขาดแค่ตัวเดียว
ก็เกือบก็เกือบอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
เราเราเราตีคู่กันมาอยู่นะ
อย่าพูดว่าตามไม่ทัน เรียกว่าอะไรอ่ะเด็กมันอ่อนข้อให้คนแก่ดีกว่า
<laughs> ว่า
ใช่ปะใช่ปะ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่แดกเองเอาไม่ได้เอง
ไม่ใช่เหรอ พี่ก็หนีตายเลยการตะคริวแดกทั้งตัวไม่ไหว
เออก็ เอาว่าเป็นว่าสู้กันสุดใจวันเนี้ย
เพราะมันมันมันเป็นงานปลารวมมันเป็นงานศักดิ์ศรีคือมันยอมไม่ได้
อืม
มันยอมไม่ได้ถ้าน้องอยากได้ก็ต้องเหนื่อยถ้าพี่อยากได้พี่ก็ต้องเหนื่อย
ใช่แล้วเขาบอกผมว่าถ้ามึงได้ปลาใหญ่มึงก็ห้ามเอาไปชั่ง
ถูกไหม ใช่ใช่ห้ามเด็ดขาดปลาใหญ่ปลาเล็กต่อให้ใหญ่ใหญ่แบบจริงๆ
อ่า
ก็ก็อย่าเพราะว่า
มัน
ถ้าจะเดินสายปลารวมเราก็ต้องปลารวมเลยมุ่งมั่นไป
อ่ามันเลยหลุดไปไหนไม่ได้สู้กันปลารวมกันไป
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดเราวัดปุ๊บถ้าเราวัดปุ๊บเท่ากับว่าหายไปเลยหนึ่งแต้มใช่ไหมไม่ได้เพราะว่าเราก็ต้องสู้ให้สุดอะปลารวมก็คือปลารวมไปเลย
หายไปเลย อ่าใช่ อืม ของพี่โอมจบสิบห้ามาตั้งแต่รอบเช้าแล้ว
ใช่
ผมมาตามตัวที่สิบห้าเป็นรอบบ่ายมันก็ไม่ทันเวลาแต่น้ำหนักอ่าจำนวนตัวเท่ากัน
ใช่ ไม่ทัน เท่ากันแต่เวลาขึ้นก่อนปลารวมต้องขึ้นก่อนได้เปรียบ
อ่า เสียดายรอบบ่ายหลุดไปสองพี่หลุดหนึ่งขาดหนึ่ง
หลุดหนึ่งขาดหนึ่ง
อืมไม่งั้นก็
ไม่งั้นมัน
เออเนาะ
ไอ้ตัวไอ้ตัวสุดท้ายก่อนหมดเวลาสิบนาทีด้วย
ปนิน
ไม่ใช่ปะนิง
มีปนินตัวหนึ่ง
ไม่ไอ้ถ้าไอ้ตัวสุดท้ายอ่ะปลาช่อนแน่นอนเพราะวัดปึ๊กเข้าไปแล้วมันข่วงบุ๊บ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 แล้วก็ปึ๊ดหลุด
อ่า อ่าแต่ที่ผมที่ผมขนลุกแล้วคือปนิน
ปลานินสยองอ่ะ
โอเคจบไปเดี๋ยวรอรับรางวัลกันครับผม
ครับผม
หนึ่งอันดับ
อันนี้เป็นที่สองปลารวมบุคคลนะครับ
นะครับหมายเลขที่หกนะครับ
เดี๋ยวรอดูปลารวมทีมวันนี้ผมแบกทีมได้ด้วย เดี๋ยวได้ที่เท่าไหร่เดี๋ยวรอดู ทีม ตอนนี้จะเป็นรับรางวัลปลารวมทีมนะครับ
อันดับสี่นะครับทีม
อันดับ
ทวินทายอ่ะ
twenty-eight โธ่
Twenty-Eight ครับ
ครับผมจบไปที่อันดับสี่นะครับปลารวม
ปลารวมสิบห้าตัวนะครับ
ครับผมแบกคนเดียวเลยครับ อ่าโอเคครับ ก็หมดไปอีกหนึ่งทริปนะวันนี้ มีทั้งรวมทีมรวมบุคคลนะครับวันนี้ได้รวมทีมแบกมาพาน้องไป วันนี้น้องก็มีถ้วยกลับบ้าน แต่น้องก็ทำเต็มที่ แต่เพียงแค่ว่าอุปกรณ์เนี่ยมัน อาจจะต้องเซตมาให้พร้อมกว่านี้แค่นั้นเองนะครับ
ใช่พี่ รู้สึกว่าคันยาวได้เปรียบ
อืม
งานนี้
ส่วนวันนี้ผมเอามาเนี่ยก็จะเป็น hardcore ทั้งสองคันนะครับ มีความยาวเจ็ดฟุตหนึ่งกับแปดฟุตหกก็คือได้ทั้งระยะ ใกล้แล้วก็ไกลเลย เก็บให้หมดทุกระยะเท่าที่เราจะสามารถตีกวาดไปได้ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าปลาเนี่ยจะอยู่ใกล้หรือไกลอยู่จุดไหน
ถูกต้อง
อ่า เพราะนั้นอุปกรณ์ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ วันนี้ก็ hardcore ส่วนอันนี้เป็นปลารวมบุคคลนะครับ ได้มาสิบห้าตัวแพ้พี่โอมไปเป็นเรื่องของเวลา พี่โอมจบสิบห้าตัวตอนครึ่งเช้า ผมมาได้ตัวที่สิบห้ารอบบ่าย จริงๆถ้าหาอีกตัวหนึ่งได้เนี่ยเราก็จะเป็นที่หนึ่ง วันนี้อีกหนึ่งวันก็ได้อีกหนึ่งรางวัลไปนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม วันนี้ผมปอน twenty-eight ก็ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็อย่างที่ผมคุยไปก่อนนะครับ ก็คือวันนี้ปลาถ้าผมได้ปลาวันนี้ก็คือจะปล่อยทุกตัวนะครับ ยกเว้น ในส่วนที่เขาตายไปแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็จะแยกไว้ อันนี้ก็คือส่วนที่ สู้กันในคลองนะ มันรอดไหมมันตายไหม โอเค หมดแล้วนะ แล้วก็ขยะเมื่อกี้ก็เคลียร์กลับไปทิ้ง ให้เรียบร้อย เจอกันครับ ลาไปก่อน นี่ไง นี่ไง